สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ และในตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Dislyte กันค่ะสำหรับผู้เล่นใหม่หลายคนนะคะ ถ้าเข้าเกมมาในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะสงสัยกันได้ว่าช่องแชทโลกเนี่ยเขาคุยอะไรกันนะคะ ดูหื่นๆแปลกๆหรือเปล่า เดี๋ยวขอเย่เอยเดี๋ยวขอเลียเอยนะคะ แต่อย่าเพิ่งคิดไปไกลค่ะ เพราะว่าที่เขาพิมพ์แชทคุยกันตรงนี้นะคะ ก็คือกำลังรอมิติริปเปิลกันอยู่นั่นเองค่ะ โดยระบบนี้นะคะก็จะเป็นระบบที่คุณนะคะ ไม่ต้องกดกาชาแผ่นเสียงก็สามารถไปหาตัว Esper ใช้ได้แบบง่ายๆกันเลยค่ะ ซึ่งวิธีการก็คือให้เรานะคะคอยดูที่แชทโลกตรงนี้นะคะ ถ้ามีมิติริปเปิลเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีข้อความขึ้นแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าแต่ละมิติริปเปิลเนี่ยจะสุ่มตัว Esper ต่างๆออกมานะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Esper ระดับ rare หรือก็คือ 3 ดาวนั่นเองค่ะ แต่ว่าก็ยังมีมิติริปเปิลที่เป็น Esper ระดับ Epic หรือว่า 4 ดาวด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวดาเลียหรือที่เราจะเห็นในแชทโลกที่เขาชอบพิมพ์กันบ่อยๆเนอะว่าขอเลียหน่อยขอเลียหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งนอกจากการที่เราสามารถได้รับตัว Esper ฟรีจากการลงมิติริปเปิลได้แล้วนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขในการได้รับตัว Esper อยู่นะคะ ก็คือเราจะต้องสะสมเศษชิ้นส่วน Esper เหล่านั้นนะคะ ที่เราเข้าไปในมิติเนี่ยให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดค่ะ โดยเศษชิ้นส่วนสำหรับ Esper ระดับ 3 ดาวนะคะ จะต้องสะสมให้ครบ 30 ชิ้น จึงจะสามารถรับตัวในชั้นวางแผ่นเสียงได้นะคะ ส่วนระดับ 4 ดาวเนี่ยก็จะต้องสะสมให้ครบ 40 ชิ้นค่ะ แต่ที่นี้นะคะตัว Esper อะไรบ้างนะคะ ที่เราสามารถเข้ามิติริปเปิลเพื่อเข้าไปสะสมเศษชิ้นส่วนเหล่านั้นได้บ้างเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยค่ะ โดยอายนะคะจะขอเริ่มที่ระดับ 3 ดาวก่อนค่ะ ตัวแรกเลยก็จะเป็นบาดอนนะคะ ชางผู หลี่อ้าว เซลเมอร์ ฮอล ถังหยุน เฟรดดี้ เดวิด เบเลนิส ลีออน อังกี้ชาย จีน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นน้องเย่ซูหัวค่ะ ซึ่ง Esper ตัวนี้ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งเลยนะคะ ที่นอกจากเจอเลียในแชทโลกแล้วก็จะเป็นน้องเย่คนนี้นี่เองค่ะ ส่วน Esper 4 ดาวที่เราจะหาได้จากมิติริปเปิลนะคะ ก็จะมีแค่ดาเลียคนเดียวนะคะ ในตอนนี้เนาะทีนี้ความพิเศษของตัวดาเลียกับน้องเย่ซูหัวนะคะ มันพิเศษยังไงนะคะทำไมคนในแชทโลกเนี่ยเขาพิมพ์ขอกันจังเลยเนาะ Esper 2ตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเรานะคะไม่สามารถหาได้จากการกดกาชาแผ่นเสียงนั่นเองค่ะ เราจะหาเขาได้จากการเข้ามิติริปเปิลสะสมชิ้นส่วนเท่านั้นค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาที่จะทำให้หลายๆคนนะคะ จะต้องคอยเฝ้าหน้าจอเกมนะคะ ดูแชทโลกเพื่อรอกดเข้ามิติ RIPPLE ที่ว่านั่นเองค่ะ และมิติ RIPPLE นะคะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะทำยังไงถึงจะเข้าไปได้ หรือว่าเราสามารถเป็นคนเปิดมิตินี้เองได้หรือไม่นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ระบบมิติ RIPPLE นั้นนะคะ จะเป็นการสุ่มออกจากการที่เราผู้เล่นทุกคนในเกมเนี่ยเล่นคอนเทนต์ภายในเกมค่ะจำพวกการปล่อย auto farm นะคะ ในโหมดทดลองห้องต่างๆ หรือว่าการเล่นในโหมดห้องทดลองต่างๆ ตรงนี้เนี่ยในช่วงนั้นนะคะ มันก็จะมีการเกิดสุ่มออกมานั่นเองค่ะ โดยการสุ่มเกิดนั้นนะคะ ในบางทีเนี่ยเราก็อาจจะได้เป็นคนเปิดมิติเองได้เช่นกัน แต่ทุกการสุ่มมิติที่ว่านั้นนะคะ จะไม่สามารถเลือกหาตัว Esper ที่จะต้องการเปิดได้ค่ะ
Dislyte Excerpts Radio.
เพราะว่าทั้งหมดตรงนี้นะคะ จะเป็นการสุ่มหมดเลยนั่นเองค่ะ และมิติ RIPPLE นี้เองนะคะ เราก็สามารถหาเข้าได้หลายช่องทางค่ะ ซึ่งก็ได้ตั้งแต่เพื่อนใน list รายชื่อของเราเองนะคะ หรือว่าเพื่อนในคลับที่เราอยู่ก็ได้ค่ะ และสุดท้ายก็ตามแชทโลกเนาะที่ระบบจะแชร์แบบอัตโนมัตินะคะ หลังจากที่มิติเกิดได้ 15 นาทีของคนนั้นๆเนาะหรือว่าเจ้าของมิติ RIPPLE นั้นๆเนี่ยเขาจะแชร์มาที่แชทโลกเอง หรือตัวเราเองเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน ถ้ามิติได้สุ่มเกิดที่ตัวเรานะคะ เราก็สามารถที่จะแชร์บนแชทโลกก็ได้ หรือว่าส่งส่วนตัวให้กับเพื่อนก่อนก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนการเข้ามิติ RIPPLE นะคะ ก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่กดจิ้มเข้าไปที่ชื่อนั้นๆ ที่เราต้องการนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้เลยค่ะ ถ้าห้องนั้นๆคิวยังไม่เต็มนะ หรือระหว่างที่เราเล่นคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยและเราเห็นแชทเด้งขึ้นมานะคะ และเป็นมิติที่เราต้องการเนี่ย เราก็สามารถกดเข้าไปเพื่อจองคิวตัวเองก่อนได้เหมือนกันนะ และเมื่อทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปลงมิติย้อนหลังได้ค่ะ โดยมิติ RIPPLE นะคะ ก็จะมีระยะเวลาเข้าแต่ละห้องค่ะที่ 60 นาทีด้วยกัน ถ้าหมดเวลาดังกล่าวแล้วนะคะ มิติก็จะหายไปนั่นเอง และการเข้าห้องแต่ละมิติเนี่ยก็จะมีจำนวนจำกัดต่อห้องด้วยนะคะ ก็คือมิติ RIPPLE ระดับ 3 ดาวเนี่ยจะสามารถเข้าในห้องนั้นๆเนี่ยได้สูงสุดรอบละ 20 คน ยกเว้นมิติ RIPPLE ของเยซูหัวนะคะ ที่จะสามารถเข้าได้ถึง 30 คนเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนต้องการเยอะนะคะ ทีมงานเขาก็เลยปรับขยายในส่วนนี้ให้นั่นเองเนาะ ส่วนมิติ RIPPLE ระดับ 4 ดาวหรือว่าห้องของดาเลียเนี่ยก็จะเข้าได้ 30 คนค่ะ และการจองเข้าห้องมิติเองเนี่ยก็จะมีจำนวนจำกัดการจองด้วยนะคะ ก็คือถ้าในช่วง 60 นาทีนั้นๆเนี่ยเรากดจองห้องเยอะเกินไปนะคะ และยังเคลียร์ห้องเก่าๆไม่หมดเนี่ยก็จะไม่สามารถกดจองห้องอื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ ต้องเคลียร์ห้องที่จองก่อนหน้านี้ให้หมดก่อนนะคะ หรือว่าปล่อยให้เวลาหมดไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ขาดตัว Esper เอาไว้เล่นนะคะ และไม่อยากจะกดกาชาแผ่นเสียงเนี่ยก็สามารถใช้ระบบนี้นะคะ ในการหาตัว Esper ใช้ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ตัวที่ว่าไว้นั้นนะคะ นอกจากเราสามารถนำมาใช้ได้แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถนำมาใช้เป็นตัวย่อยอัปเกรดตัว Esper อื่น ๆ ได้อีกด้วยนะคะ ในกรณีที่แบบว่าน้องแมวสตาริมอนของเราหมดอะไรแบบนี้มันก็สามารถเอามาทดแทนกันได้เนาะหรือว่าไว้สำหรับหาตัว Esper ไปใช้ในระบบ Fusion Esper ก็ทำได้เช่นกันนะคะ แบบเราไม่สามารถกดกาชาหาเบลานีได้อย่างเงี้ยระบบมิติ Ripple เองเนี่ยก็มีตัวเบลานีที่เราสามารถกดเข้าไปสะสมเศษหาตัวน้องได้นะคะ เพราะว่าพวกระบบฟิวชั่น Esper เนี่ยมันก็จะต้องใช้ตัวเฉพาะบางตัวนะคะ เป็นตัวตั้งต้นในการฟิวชั่นเนาะซึ่งระบบนี้เดี๋ยวอายจะทำคลิปแยกเป็นอีกหัวข้อไว้นะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยในการหาตัว Esper ในระบบมิติ Ripple นั้นนะคะอายแนะนำมากๆเลยว่าทุกคนควรจะหาตัว Dhalia แล้วก็ เย่ซูหัว
I'm so much more than a flower cooped up in a greenhouse.
ไว้นะคะ เพราะอย่างที่บอกไปเนาะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถกดกาชาหาได้นะคะ และก็ใครที่ขาด sup ดีๆ buff ดีๆนะคะ ก็ควรหามาใช้อย่างมากเลย อาจจะดูเสียเวลาหน่อยนะคะ ที่บางทีต้องแบบรอกดเข้ามิติ แล้วก็ต้องไปแย่งคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ควรจะหาเวลามาทำนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นแบบปลด 6 ดาวม่วงก็ได้นะคะ แค่หามาใช้ให้ได้สักตัวหนึ่งก่อนนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นคอนเทนต์อื่นๆได้ง่ายยิ่งขึ้นเลยค่ะเพราะความสามารถของน้องทั้งสองนะคะ ก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ อย่างน้องเยซูหัวเนี่ยก็เป็นธาตุ Shimmer นะคะ แล้วก็เป็นสาย sup ด้วยนั่นเองค่ะ หรือก็คือสายสนับสนุนนะคะ ที่สามารถ buff defense แล้วก็ buff โจมตีให้กับปาร์ตี้ได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถ heal เพื่อนได้นะคะ พร้อมกับ buff พิเศษก็คือ buff ไร้เทียมทานนะคะ หรือพูดง่ายๆเลยเนี่ยก็จะเป็น buff อมตะให้เพื่อนได้นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัว sup อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สามารถใช้เล่นคอนเทนต์ได้หลากหลายนะคะ แล้วก็ใช้แก้สถานการณ์ได้เยอะอยู่พอสมควรเลยค่ะ ส่วนน้อง Dhalia นะคะ ก็เป็นตัว sup หรือว่าสายสนับสนุนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นระดับ 4 ดาวเนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวอายนะคะอายคิดว่าน้องก็มีความกึ่งๆสายควบคุมหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเขามี skill ขัดขวางในตัวนั่นเองค่ะ โดย skill หลักๆของเขาเนี่ยก็คือสามารถ buff เพิ่ม AP ได้ทั้งปาร์ตี้นะคะแล้วก็ได้ทั้ง buff โจมตี แล้วก็เพิ่มอัตรา cri ให้ทั้งปาร์ตี้ด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็จะทำให้ทีมของเรานะคะ เพิ่มความเร็วแล้วก็แรงยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่ว่านะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะมี skill ขัดขวางนะคะ ที่สามารถแช่แข็งฝ่ายตรงข้ามแบบเป้าเดี่ยวได้นะคะ แล้วก็ลดความเร็วฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี skill ที่สามารถ stun ฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัว Esper ที่มี skill หลากหลายในตัวนะคะ ซึ่งก็สามารถใช้ได้หลากหลายเอาไว้ป่วนทีมฝ่ายตรงข้ามได้เลย ไม่ว่าคุณจะเอาไปเล่นใน PVP หรือว่าลง dungeon แบบ PVE อื่นๆในเกมก็คือสามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ โดยทั้ง2ตัวที่ว่ามานี้นะคะ ถ้าได้ตามคลิปไอก่อนหน้านี้เนี่ยที่แนะนำการเล่นแล้วก็การจัดทีมลงเคลียร์หอคอยกาลเวลานะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายังคงใช้ 2 ตัวนี้ในการจัดทีมอยู่นะคะ เพราะเป็น Esper ที่สามารถใช้ได้หลายคอนเทนต์เนาะแล้วก็สามารถปั้นเล่นได้ยาวๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดมีเวลาก็แนะนำมากๆเลยว่า ควรหาสะสมชิ้นส่วนเปิดหาน้องทั้งสองไว้นะคะ รายละเอียดการแนะนำการหา Esper ฟรีๆแบบง่ายๆนะคะ และยังสามารถหาตัวเทพๆได้จากในระบบมิติ Ripple ก็จะมีเท่านี้นะคะ ถ้าอายอธิบายข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นไปนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนนะคะ หรือว่าผู้เล่นปัจจุบันที่ยังไม่ได้สะสมเศษหาน้องๆเนี่ย ก็อย่าลืมไปหามาใช้กันนะคะ เพราะว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนเลยค่ะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ และก็สามารถติดตามอายได้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้านะคะอายจะมาอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้อายก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ